สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Ploy อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ Kru Ploy จะมาสอนในเรื่องความสำคัญของวันเข้าพรรษาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันเนี่ย คุณ Kru Ploy มีเพลงมาร้องให้เด็กๆฟัง และให้เด็กๆทำท่าทางประกอบไปพร้อมคุณ Kru Ploy เลยนะคะ เพลงวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้องเอ้ยแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ยลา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 ต่อไปให้เด็กๆร้องและทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมคุณ Kru Ploy เลยนะคะ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้องเอ้ยแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้องเอ้ยแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ยลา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 เย้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่า จำพรรษา พิธีเข้าพรรษานี้ถือเป็นศาสนพิธีสำหรับพระภิกษุโดยตรง ละเว้นไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เริ่มนับตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 8ของทุกปี ประวัติวันเข้าพรรษา ในสมัยพระพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติพระวินัยให้พระสงฆ์สาวกอยู่ประจำพรรษา เหล่าภิกษุสงฆ์จึงต่างพากันออกเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆ โดยไม่ย่อท้อ ทั้งในฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ต่อมาชาวบ้านได้พากันติเตียนว่า พวกสมณะไม่ยอมหยุดพักสัญจร แม้ในฤดูฝน ในขณะที่นักบวชในศาสนาอื่น พากันหยุดเดินทางในช่วงฤดูฝน การที่พระภิกษุสงฆ์จาริกไปในที่ต่างๆแม้ในฤดูฝน อาจเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้าน ได้รับความเสียหาย หรืออาจไปเหยียบย่ำโดนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากิน จนถึงแก่ความตาย เมื่อพระพุทธเจ้าทราบเรื่อง จึงได้วางระเบียบให้ภิกษุประจำอยู่ที่วัดเป็นเวลา3 เดือน พระสงฆ์ที่เข้าจำพรรษาแล้ว จะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ แต่ถ้าหากเดินทางออกไปแล้ว และไม่สามารถกลับมาในเวลาที่กำหนด คือก่อนรุ่งสาง ก็จะถือว่าพระภิกษุรูปนั้นขาดพรรษา การปฏิบัติตนในวันเข้าพรรษา แม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ แต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำบุญ รักษาศีล และชำระจิตใจให้ผ่องใส ในวันนี้หรือก่อนวันนี้1 วัน พุทธศาสนิกชนมักจะจัดเครื่องสักการะ เช่นดอกไม้ธูปเทียน เครื่องใช้ เช่น สบู่ ยาสีฟัน เป็นต้น มาถวายพระภิกษุสงฆ์ สามเณรที่ตนเคารพนับถือ หรือมีการช่วยพระทำความสะอาด ซ่อมแซมกุฏิวิหาร และอื่นๆ พอถึงวันเข้าพรรษา ก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม และรักษาอุโบสถศีลกันที่วัด บางคนอาจตั้งใจงดเว้นอบายมุขต่างๆเป็นกรณีพิเศษ เช่น งดเสพสุรา งดฆ่าสัตว์ เป็นต้น มีประเพณีที่สำคัญและสืบทอดกันเรื่อยมา ก็คือประเพณีหล่อเทียนพรรษา สำหรับให้พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้จุดบูชาพระประธานในโบสถ์ ซึ่งเทียนพรรษาสามารถอยู่ได้ตลอด3 เดือน และเป็นกุศลทานอย่างหนึ่งในการให้ทานด้วยแสงสว่าง อีกทั้งมีการประกวดเทียนพรรษาของแต่ละจังหวัด โดยจัดเป็นขบวนแห่ทั้งทางบกและทางน้ำ กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา ร่วมกิจกรรมทำเทียนพรรษา แห่เทียนเข้าพรรษา ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัย แก่ภิกษุสามเณร ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา รักษาอุโบสถศีล อธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ อยู่กับครอบครัวและทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว
เป็นกันยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิป ความสำคัญของวันเข้าพรรษา ประวัติความเป็นมาของวันเข้าพรรษา และการปฏิบัติตนในวันเข้าพรรษา เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ เดี๋ยวมาช่วย Kru Ploy สรุปบทเรียนกันเลยนะคะ วันเข้าพรรษาจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 ที่พระภิกษุสงฆ์จะจำพรรษาอยู่ที่วัดเป็นเวลา3เดือน วันเข้าพรรษามีกิจกรรมที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ก็คือการหล่อเทียนพรรษา การแห่เทียนพรรษา เพื่อไปถวายที่วัด เพื่อให้พระสงฆ์ใช้จุดเทียนพรรษานั้นเพื่อจำพรรษา การปฏิบัติตนในวันเข้าพรรษา ในวันเข้าพรรษา เราจะร่วมกันทำบุญตักบาตร การรักษาอุโบสถศีล การฟังธรรมเทศนา การถวายเทียนพรรษา การถวายผ้าอาบน้ำฝน และการละเว้นอบายมุขทั้งปวง และข้อสุดท้ายคือการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Ploy ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ